กีวีเราก็พูดความจริงนะเนี่ย
ก็คุณจริงมาจากไหนอ่ะ
อันนี้อะไรนะ อันนี้อะไรนะ
อันนี้ปลาแค่ปลาอันนี้ปลา
อันเนี้ย อะไรอันนี้อะไร
นี่แค่งอดแค่งอด
เก่งมาก
นี่
แครอทเหรอ ใช่เหรอ
ใช่
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ปลา
เอ้ยอันเนี้ย อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้ข้าวโพดไง
ข้าวโพดเหรอ แล้วข้าวโพดไปวางไว้ตรงไหนอะ
ข้างในไหน
ฮะข้าวโพดวางไว้ตรงไหนอะ
ไปไอ้ตรงนี้ ตรงนี้
อ๋อ ถูกต้องอืม
อันนี้ตัวอะไรนะ
มือเคนด้า
ฮะหมีแพนด้าเหรอ
ด้าเคนด้าเคนด้า
หมีแพนด้าเหรอ ไหนอะไหนอะ
นี่
อันนี้วางเลขหนึ่งดิเลขหนึ่งเลขสองครับพ่อฮะ
นี่ขันไปอยู่นี่
อืมอืม
เอ้าใครเข้ามา
เออเททำไมพ่อนี่เททำไม
รู้จานไป
ผู้หญิงใส่ตรงไหนอะผู้หญิงใส่ตรงไหนผู้ชายอยู่ไหนอะ
รู้จานปลา เนี่ยมันจานปลาเนี่ย
ฮะ
มันไม่ใช่อาหารปลา
ฝึกสมาธิ
ไอ้ปลา
มันไม่ใช่
ปลา
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
เอาปลาไว้ไหนอะ
นี่เรือ
อันนั้นเรือเรืออยู่ไว้วางไว้ตรงไหนเรือเรืออยู่ไหน
เอาไปอยู่ตรงนี้
เรืออยู่ตรงไหน
ตรงนี้
อ่าอ่าอ่าหาเจอไหมเรืออยู่ไหนเรืออยู่ไหน
ตกปลากัน เรือตรงนี้มาตักปลา
อ๋อตกปลาเหรอ
มาจะตักตกปลา
ชอบไหมเดี๋ยวแม่จะซื้อแผ่นใหญ่ๆให้อีกอันนี้แผ่นเล็ก แม่ลองซื้อมาว่าหนูชอบหรือเปล่าหนูชอบไหม
ชอบ
ชอบไหมครับ
ชอบ
พ่อชอบนะ
ได้แล้ว
อ๋อตกปลาเหรอ
พ่อได้แล้ว
หนูทำอะไรหนูทำอะไร
เก่งมาก
มาทำปลามา
อ๋อพวกตกปลานะ อันนั้นอะไรที่พ่อถืออะไรอ่ะ
ใครมาเนาะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
กันเนาะ
เลมอน
แต่มันมาจากไหนเนี่ย
มาจากไหนเนี่ย
ลูกแพร
โอเค
ลูกแพร ลูกแพรเหรอ
ใช่โอเค
อ๋อ ลูกแพรเหรอ
ใช่โอเค
อืม ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ใช่มาจากโอเค
ใช่จ้ะ
อันนี้อะไรนะ อันนี้อะไรนะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
นี่อับปุ้ง
ฮะ
อืม
นี่อับปุ้ง
แอปปุ้งอะไรล่ะ
นี่อับปุ้ง
แอปเปิล
ปุ้ง
แอปปุ้งเหรอเถอะเอ้ยทำปลาแกล้งพ่อว่ะ
อับปุ้ง
แอปปุ้งนะมันน่ารักจริงๆเลย
พอแล้ว
อืมแล้วผู้หญิงอยู่ตรงไหนอ่ะ
มา
อันนี้อะไรอ่ะ
ก็ยังไง
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
อะไร
มันก็ยังไง
อะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้ยังอยู่นี่
อ๋อกล้วยอาหารลิงนะอ๋อกล้วยอาหารลิงอะอืมเก่งจังเลยว่ะ
อันนี้ตัวอะไร
โอ้ฝึกฝึกกันหน่อยเนาะ
จะปลา
เอองดดูจอเนาะงดดูจอ
จะตาย
อืมกระต่ายไว้ไหนอ่ะ
จะตายไว้ตรงนี้
อ๋อ
ใครตดอ่ะ
ฟัก